안녕하세요 สวัสดี เอฟ ซี จุ๊บแจงวิน วันนี้อยู่กับหน้าเว็บเบ็ดฟลิกหนึ่งสามกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะพามาเล่นเอ่อเกมอะไรดีนะ เกมอะไรดีนะ เออเอาเป็นว่าเล่นเกมซูชิโออิชิแล้วกันนะทุกคน โอ้ยหิวหิวอยากกินโออิชิ เอ้ย อยากกินซูชิโว้ย มา กดเริ่มเกมกันเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็ bet สูงสุดอยู่ที่ หกพัน นะทุกคนเราก็ auto spin ไปเลยจ้า มีทุนมา สองหมื่น วันนี้ก็จัดให้ไปเลยนะจ๊ะ เฮ้ย ได้ตัวคูณว่ะ ไม่ใช่ตัวคูณ อีตัวหมุนน่ะ มันก็จะแบบสุ่มไปเรื่อยเด้อ คือระหว่างนี้ก็คือได้ free spin ไปในตัวนะทุกคน ดอกนี้สวยงามมาก สองพันแปด เฮ้ย ได้คูณห้าว่ะ ยังไง โอ้โห ได้ตัว K ไปอีกนะทุกคน คูณไปอีก สี่พันสอง โห อันนี้ขนาดดอกแรกอะเนี่ย ยังไง อันนี้คือ free spin นะทุกคน คือมันจะ free spin ในตัวเองของมันนะ แต่มันก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ แต่มันก็ติดอยู่แหละ ไป ดอกนี้คูณเก้า โอ้โห เก้าพัน เอาจริงๆคือกูถอนได้แล้วนะเนี่ย เพราะว่า สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วแต่ก็ไม่ถอนจ้า ขอไปต่อ โอ้โห เพิ่งเล่นไปหนึ่งนาทีจะถอน มึงบ้าหรือเปล่า ดอกนี้สวยงาม โห ได้ free spin อีกอะ หยุดละ โอเค ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ โห scatter สองตัว นึกว่าได้สาม โอ้โห สองอีกอะ ขอสามเหอะ วันนี้ free spin จะมาบอ อุ้ย ได้ตัว free spin อีกอะ ไป free spin ในเกมเด้อ แต่มันจะไม่ค่อยติดนั่นแหละอย่างที่บอกนะ แต่ถ้าติดก็คือติดจุกอยู่อะ โอ้โห มาอีก โอ้โห เสียดายตัวเจว่ะ ไป คูณห้าเว้ย ไป ขอสักดอก ขอสักดอก เออ ไม่มาว่ะ นึกว่าเมื่อกี้ได้ซูชิกุ้ง ไป อุ้ย เห็นปะ มาอย่างบ่อยอีตัวสัญลักษณ์ลึกลับเนี่ย สวย ไปอีก อ๊ะ ขอสัญลักษณ์ลึกลับ ขอแบบให้มันติดบ้างได้ปะ โอ้ คูณหกละ ยังไง ได้ไว สวย สองพันแปด มาดอกสุดท้าย เออ กุบกิบ กุบกิบ โอ้โห ดอกนี้ก็ได้ไปอีก ห้าพันสี่ นะทุกคน ไป เออ มาอีกแล้วเว้ย หมุนซับลือลัก นี่มาตลอดของแท้ โอ้โห เสียดายซูชิผักว่ะ ดอกนี้ก็ว่าวไปนะทุกคน โอ๊ย หมุนซักลึกลับคือแบบมาบ่อยมาก มาเก่งเวอร์ โห คูณสี่แล้ว โอ้โห วายดอกนี้ จังหวะนี้แน่นอน แน่นอนของจริง สี่พันแปด จังหวะนี้ยังไง โอ้ เอ้ย แต่ยังได้อีกยาวๆอ่ะ คูณได้ยาวๆ อ้าว ไปต่อ สวย ก็คือสวยก็คือไม่ได้นะ ว้าวนะ โอเค คูณเก้า คูณเก้า ขอหน่อยสักตัวอะไรก็ได้ถูกๆก็ได้เว้ย ตัวไหนก็ได้ โอ้โห ดอกนี้โดนไป สองพันสี่ สวยงาม สามหมื่นแล้วนะทุกคน ถอนได้ถอน ถอนได้ถอน ถอนได้ถอนเด้อ เออ ไป สี่ร้อยแปดสิบ วันนี้ scatter จะเข้าไหมวะ scatter ไม่เข้าไม่เป็นไร ขอดอกใหญ่ๆแล้วกัน จีเอาเงินไปซื้อซูชิกินเด้อ หุย คือวันนี้หมุนซับลึกลับคือเข้าบ่อยมาก แตกดีด้วยอะทุกคน ตอนนี้คือเล่นอยู่ช่วงประมาณตอนหกโมงเย็นนะ เออ เออ โอ้ ดอกเมื่อกี้สวยจัด ดูไม่ทันเลยอีเหี้ย พอกดเทอร์โบ หมุนซ้ำลึกลับมาอีกแล้ว โอ้โห มาหนึ่งดอก หนึ่งดอกอย่ามาขอร้อง อุ๊ย อุ๊ย อ้าว scatter เข้าแล้วจ้า โอ้โห เหลือไปที่หมื่นหกแล้วคิดว่าจะไม่เข้าแหละ สุดท้ายมันก็มาเว้ย สุดท้ายเขาก็มา ดอกแรกยังไง โอ้โห ดอกนี้โดนไป สองพันกว่าว่ะ โอ้โห อันนี้ทั้งกระดาน <laughs> ทั้งกระดาน หกพันเจ็ด สวยมาก ยังไง ยังไง เออ ไปต่ออีก ไปอีกลูก เจ็ดพันสอง ดอกนี้ยังไง โอ้โห ว้าวไปว่ะ ว้าวไปว่ะ ดอกนี้ ดอกนี้ยังไง ว้าวอีกคูณสิบสอง ดอกนี้ขอ เออ ตัวคูณมาอีก ไป อุ๊ย อุ๊ย นึกว่าจะจบแค่นั้น แต่ยังมาอยู่ นึกว่าจะจบแต่ยังมาอยู่ โอ๊ย อย่าว่าว พี่ขอ พี่ขอ น้องอย่าว่าว ดอกสุดท้าย ดอกสุดท้าย เก้าพันหก โอเค รวมทั้งหมด รวมทั้งหมดยังไง สองหมื่นห้าทุกคน เฮ้ย บวกขนาดนี้ก็ต้องถอดแล้วป่ะ ใครที่อยากเล่นเว็บดีๆ แต่งง่ายๆแบบนี้ก็ไปตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ เว็บเนี้ยสดจัดประหลัดบอก จุ๊บแจ้งบอกด้วยนะจ๊ะ